สวัสดีครับ หาอยู่หากินตามประสาครับ มื้อนี้พาพี่น้องมายามเบ็ดยามเบ็ดคันครับ น้องมาใส่ไว้เมื่อวานนี่มากับน้องคือเก่าครับ ใส่ไปเจ็ดสิบคันเหยื่อหยังก็บิว เหยื่อเหยื่อเขียดกับลูกปูคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเบิ่งเนาะว่าสิหมานบ่ ไปกันเลยครับ นี่บ่ เอาละบ่ไปไปเอออุ้ยอุ้ยดึงแห้งขนาด
เดี๋ยวล้างน้ำก่อนเนาะ
ไปไปไปเอาปลาก่อนจังจังกูออกมา เอาแล้วครับพี่น้อง พวกนี้กระปูตัวนี้พวกนี้เหยื่อปู นี่ครับน่าจะเป็นปลาคอแล้วครับ หอดเห็นดึงแล้ว อุ้ย ไงเติบบ่ ปลาคอบ่ อู้ตัวใหญ่หนึ่งบิว ไปไปขึ้นโคกขึ้นโคก โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้องแต้มแรกมาป้าถู <laughs> นี่ครับแขน รุ่นแขนเลยครับ กระปูบ่
อุ้ยเกือบขาด
ใส่ ปาด เกือบขาดครับพี่น้อง คิดเลิกบ่
เลิกตัดเอา
ตัดเอาเอาไปแช็กล่น เอาไปอันนั้นไว้อยู่บ้าน สุดยอดอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้มันจะเป็น มันจะเป็นหนองครับข้างล่างแล้วน้ำมันท่วมขึ้นมานะครับ ตัวนี้ขั้นที่เท่าไหร่วะประมาณขั้นที่หก นี่แหละเนาะประมาณขั้นที่หก
ถ้าจะหากันจะหา
เอา
ล้างหนึ่งอยู่หันไปไป
เก็บครับพี่น้องหมานหมานหมานตัวแรกมาแล้วสั้น อันนี้อยู่ใส่เจ็ดสิบขั้นสิบโอเคอยู่บ่เนาะ ไปไปต่อเลย มาประมาณยี่สิบคันแล้วครับพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นอยู่ กินให้ดีใจแต่ช่วงแรกนะบ่ <laughs> สิบ่ได้เติมอยู่บ่เบ็ดตั้งเจ็ดสิบคันเนาะ นี่ ตอนนี้เป็นลูกปูครับ อืม บ่มีอาการจะคัน บ่ค่อยร้อนเนาะครับพี่น้อง ถ้าเหยื่อพวกนี้ถ้าร้อนก็คือมีโตมีแต้มโลดเนาะครับพี่น้อง ตายบ่ เออ โอ้ยปลาตองบ่นี่หยังโอ้ปลาคอ โอ้กินจนตายครับพี่น้อง พันใส่อันนี้
ปลาดุก
ปลาคอสิบ่ดุกจั่งใด <laughs> โอ้เกือบมัน
ปลาดุกปลาดุกบ่แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยปากสีเกือบมันเกือบมันขาด เห็นบ่ครับพี่น้อง อุ้ยเกือบเกือบเป็นปากขาดบ่ได้โต ใส่งามอยู่ครับ ใส่ยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ โอ้ แจ๋วครับพี่น้องสองแต้มแล้วครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง สองแต้มพี่จะใส่งามๆครับ โอ้สองตัวนี้เป็นโลเลย
โลกว่าอยู่ครับ
<laughs> นี่ตัวใหญ่ๆ ไปกันต่อเลยครับ ตัวนี้น่าจะบ่ติดครับพี่น้อง กัดแล้วมันบ่ติดครับ เด้งขึ้นมาอยู่เทิงครับ ยามมาเลยประมาณสี่ห้าสิบหลังแล้วล่ะครับ เห็นสองแต้มนั่นแหละ อยู่นี่ก็สุดแล้วครับ นี่ล่ะสุดฮอดฟังหั่นครับ แต่ว่าก็ยังยังใส่อยู่หนองอื่นอีกอยู่ครับเดี๋ยวจังไปลุ้นกันอีกเบิ่งเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดใส่หนองก่อน มาฮอด สระต่อไปแล้วครับ ขั้นแรกเฮา บ่ทันมีอยู่ขั้นแรก ขั้นสองก็บ่มี โอ้เป็นตาเป็นตาอันกัดดีนะพี่เนาะ บ่มีว่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆกันครับถ้ามันมีแต้มผมยังสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ผมเก็บก่อนครับ หิมฟังใส่ สิเบิดแล้วครับพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณสิบขั้นนี่แหละน้องชายว่า ใส่ไว้นี่ อันแรกครับบ่มี ไปเบิ่งกันเลยครับ ลุ้นกันเบิ่งเพื่อมี อันนี้ก็บ่มีครับ โอ้ยมายุ่งจังไดคือยุ่งข้างโคกแท้ คุณนะ เบิ่งทรงสิฟ้าวอีกแล้วครับพี่น้องสายนี่ บ่มีเลยกินอยู่หม่องแตะมุมพุ่นแหล้วครับ ก็บ่มีครับขั้น ก็บ่มี สุดแล้วแม่นบ่ เบิดซ้ำนี่เนาะ เดี๋ยวเก็บเบ็ดแล้วครับพี่น้อง บ่ได้เพิ่มแล้วครับ แต่ว่าได้สองแต้มเขาก็ โอเคอยู่ครับหมู่บ้านนี่ก็สองแต้มแต่ว่าตัวน้อยครับวันนี้ใส่สวยเลยครับ นี่ครับ รุ่นบักเอฟครับพี่น้อง สองตัวนี่ก็ประมาณโลจะอยู่ดอกโลหน่อยๆ กลับบ้านแล้วครับบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับบ่รู้บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดอิหยังคือกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ